สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากฝั่งประเทศอังกฤษคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะหม่อมกำลังจะออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านค่ะช่วงนี้หิมะก็เริ่มที่จะละลายแล้วนะคะวันนี้ก็เลยพาน้องเมริสาไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเพราะว่าสาวน้อยชอบนั่งใน pushchair เข็นไปบางทีก็หลับนะคะชอบดูสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็ผล็อยหลับตอนที่จะกลับถึงบ้านซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านที่หม่อมจะไปในวันนี้มีชื่อว่ามอริสันค่ะหม่อมจะไปซื้อของมาทำตำแตงค่ะวันนี้นึกเปรี้ยวปากอยากกินตำแตงใส่แซลมอนก็เลยต้องออกไปซื้อของค่ะเมื่อความอยากมีของไม่มีก็ต้องออกไปซื้อของมาทำให้จงได้วันนี้ก็จะพาเดินรอบๆซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าสินค้าในประเทศอังกฤษราคาเท่าไหร่สมมุติถ้าเพื่อนๆจะทำตำแตงเงินที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมออกจากบ้านจะต้องเตรียมไปกี่บาทนะคะในประเทศอังกฤษก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตหลากหลายค่ะแต่ละที่ก็ราคาสูงต่ำไม่เท่ากันค่ะโดยส่วนตัวก็คิดว่าทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละที่เขามีสินค้าที่ดีในแบบของตัวเองนะคะสำหรับมอริสันหม่อมมีความรู้สึกว่าราคาจะอยู่กลางๆไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกนะคะค่อนข้างที่จะไปทางแพงเลยด้วยซ้ำปกติทุกวันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะปิด 4 โมงนะคะเขาไม่ได้เปิดดึกดื่นเหมือนบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าของขาดก็ต้องรีบออกไปซื้อของแต่เช้าเลยเพราะว่า 4 โมงเขาก็ปิดแล้วเหตุผลที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในอังกฤษปิดเร็วในวันอาทิตย์ก็มีสาเหตุมาจากว่าประเทศอังกฤษเขามีกฎหมายควบคุมเวลาเปิดปิดร้านค้าค่ะโดยเฉพาะในวันอาทิตย์เพื่อให้พนักงานได้พักผ่อนแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนอังกฤษเขาให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตส่วนตัวแล้วก็เวลาพักผ่อนค่ะร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดร้านค้าเร็วขึ้นในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะหม่อมเองมักจะไปซื้อของใช้ภายในบ้านในช่วงวันธรรมดาค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ทำงาน weekend เนี่ยก็จะได้ค่าจ้างเพิ่มกว่าวันธรรมดาด้วยล่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดแต่ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่นะคะที่เขาเปิดบริการ 24 ชั่วโมงในวันอาทิตย์เหมือนกันหม่อมไม่รู้นะคะว่ามีที่ไหนแต่ว่าในเมืองที่หม่อมอาศัยอยู่ส่วนใหญ่ก็จะปิดบริการประมาณ 4 โมงเย็นเนี่ยแหละค่ะครบแล้วนะคะในส่วนของเรื่องตำแตงไหนๆก็มาแล้วก็เลยว่าจะซื้อของเพิ่มอีกสักหน่อยจะพาเพื่อนๆไปดู section ในส่วนของอาหารเอเชียที่มอริสันค่ะวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่แต่โดยส่วนตัวคิดว่าอาหารไทยไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะค่ะวันนี้ได้ข้าวเกรียบกุ้งมากินเล่น1ถุง ที่นี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวอาจจะมาอยู่ประเทศอังกฤษ 2-3 สัปดาห์พกมาม่ามาแล้วหมดเมนูง่ายๆก็ตำแตงนี่แหละค่ะไปโซน section เอเชียก็สามารถที่จะหาซื้อน้ำปลาแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆได้ทีนี้มาดูในส่วนของบะหมี่สำเร็จรูปนะคะหามาม่าไม่เจอค่ะแต่ว่าที่อังกฤษเขาก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในแบบของเขาค่ะอันนี้ก็เป็นรสบาร์บีคิวอร่อยดีค่ะแล้วก็รสไก่ใช้แทนมาม่าหมูสับได้นะคะคล้ายๆกันแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสแกงกะหรี่แบบนี้อร่อยมากอันนี้เป็นรสยอดนิยมต้องลองค่ะแล้วก็ปลากระป๋องก็มีขายนะคะมีขายขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่หลายแบรนด์ให้เลือกด้วยสรุปก็คือถ้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวจะตำแตงจะทำมาม่าใส่ปลากระป๋องหรือว่ายำปลากระป๋องก็ทำได้ค่ะรอดตายไม่อด แล้วก็สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของแคบหมู เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ซื้อถั่วก็จะตำแคบหมูใส่ถั่วค่ะ ปิดท้ายจริงๆละก็ซื้อไอศครีม ไอศครีมแบรนด์นี้อร่อยนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามีขายทั่วประเทศหรือเปล่า เดินกลับบ้านก็จัดการตำแตงนะคะ วันนี้ใส่แตงกวาแครอท cherry tomato ตอนแรกว่าจะย่างไก่แต่ว่าสมาชิกในบ้านบอกหิวข้าวก็เลยกินอย่างอื่นไปก่อนละตำแตงจานใหญ่นี้ก็เลยกินอยู่คนเดียวนะคะ ใส่แซลมอนสดๆ แต่ต้องบอกเลยว่ากินคนเดียวหมดเกลี้ยงค่ะทุกคนไม่รู้ว่าหิวตะกละหรือว่าอร่อยกันแน่นะคะ น่าจะรวมๆกันทั้งหมด แล้วก็กินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวราดด้วยกระเทียมเจียวหอมๆที่เจียวเองนะคะ แล้วก็แคบหมูอร่อยมากค่ะ ขอบอกใครที่อยากติดตามคุณแม่ลูกสองสะใภ้ยูเคอยากจะรู้ว่าคนไทยในต่างแดนใช้ชีวิตกินอยู่อย่างไงก็ follow กันไว้นะคะ